ว่าข้าวอยู่ตรงไหน
โอเคเอาพี่เปิดตาแล้วค่อยๆลืมตานะครับ
นะคะ ค่ะ
แอน
อืม อืม ไข่กับกุ้งมันอยู่ตรงนี้นี่เองทำไมเราไม่เห็น <laughs> เดี๋ยวนะคะรอสักครู่นะคะคุณขา
ฮะ
เดี๋ยวจะเสิร์ฟให้เลยค่ะเอาเยอะไหมคะ
ด่วน หนึ่งครับพี่ครับ
หนึ่งทัพพีนะคะ โอ้
เดี๋ยวจะกินปลาทูอีกครับ
บริการอย่างดีค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่
ค่ะ
เราลืมอะไรไปอย่างป่ะ
ไม่ลืมก็รอให้พี่เติร์ดอะทานของคาวให้หมดก่อนของหวานเนี่ยวางไว้ข้างๆอยู่แล้วที่เราไปทำกัน
ฮะ อ๋อ ไหนเขาเรียกอะไรนะกล้วยลอยตาล
นี่ค่ะ กล้วย รอยตาลนี่ค่ะกล้วยรอยตาล
นี่โอ้โหแบบทำไมลูกใหญ่จัง
จะบอกว่านะคะตอนที่เราแบบว่าเอากล้วยออกมาแล้วก็มาตัดหัวตัดท้ายแล้วก็ผ่าครึ่งกลางใช่ไหมคะเพื่อเอาเปลือกออกอ่ะมีความรู้สึกมันเหมือนมียางๆแล้วเหมือนมันจะดิบด้วย
อืม ครับพี่ คนล้างกล้วยก็เก่งพี่
เก่งไหมคะโอ
เก่งล้างยางหมด้เลย
ใช่ไหมพอล้างยางออกปุ๊บแล้วพอเวลาไปอยู่ในน้ำตาลใช่ไหมคะโอ้โห
ใช่ ใช่
ลองกัดสักคำ
คนเคี่ยวน้ำตาลก็เก่งพี่
ใช่ไหมคะ
ฮะผมชิมนะ
ลองชิมเลยค่ะ โอ้โห เป็นไงคะละลายในปากไหมคะ
It seem like a
อ๋อ <laughs>
ผมจะอธิบายให้ฟังนะ
ว่า
มันไม่ใช่กล้วยเชื่อม
มันคือ
นะมันไม่ใช่กล้วยปิ้ง
อืม
มันไม่ใช่กล้วยตาก
อืม
มันไม่ใช่กล้วยทับมันคือกล้วยลอยน้ำตาล
<laughs> ฟังตั้งนาน
มันมีเอกลักษณ์ของมัน
ถูก
คือเพราะว่าคือกล้วยที่แบบกำลังจะสุกแต่ไม่สุกอ่ะ ถ้ากินเปล่าๆมันจะฝาดมันจะแข็งใช่ไหมครับ
อืม ใช่ค่ะ
พอไปต้มกับน้ำตาลปั๊บ
พอดีเลย
มันจะกลายเป็นความมัน
อร่อยเหมือนข้างนอกจะแบบว่าแข็งแข็งนิดๆแต่พอกัดไปแล้วมันมีความซอฟต์ความนุ่มอร่อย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 ทานเยอะ
ผมยืนยันนะครับท่านผู้ชมครับมันไม่ใช่กล้วยเชื่อม
ๆอืม
และไม่ใช่กล้วยปิ้งนะฮะ
มันคือกล้วยลอยน้ำตาล
กล้วยลอยน้ำตาล
กล้วยลอยตาลเนี่ยใช้เวลาลอยเนี่ยประมาณ3 ชั่วโมงครึ่งเพราะฉะนั้นเนื้อกล้วยเนี่ยมันจะหนึบมันจะเหนียว แล้วมันจะไม่หวานจัดเวลาเรากัดกล้วยคำกรึบเข้าไปเนี่ยเราจะได้กลิ่นอยู่2กลิ่น1ก็คือกลิ่นหอมของน้ำตาลและ2คือกลิ่นกล้วย
ทีนี้ รายการ Blind Taste เราเนี่ยครับเวลาเราทานอาหารแล้วเนี่ยเราต้องมานั่งพิเคราะห์กัน
ค่ะ
ช่วยกันคิดตัดสินใจว่าเราจะมีสัญลักษณ์ของความอร่อยเรียกว่าจานดำ
อืม
สำหรับที่นี่จริงๆชื่อว่าแสงจันทร์
อืม บ้านแสงจันทร์
นะครับอยู่ที่อัมพวาเนี่ยให้จานดำกับเมนูไหนบ้าง
อืมต้องบอกเลยนะ เมนูล่ะให้ทุกเมนูได้เลยนะ แกงส้มปูไข่ใบชะครามก็อร่อยรสชาติเยี่ยม
เยี่ยม
ยำหัวปลีกุ้งสดก็อร่อยเยี่ยม
อร่อย ปลาทูแดดเดียวก็
โอ้โหกำลังกรอบนะ
ไม่
นิ่ม
กล้วยก็ชั้นหนึ่ง
โอ้โห ทุกเมนูเนี่ย
ไม่จริงๆเราให้ได้หมดนะครับเราให้
ให้ได้หมดเลยค่ะ
นี่ผมให้ข้าวสวยด้วย
ข้าวสวยก็หอมเพราะเราหิว
ข้าวสวยก็หอมเอาเลย
<laughs>
เพราะฉะนั้นวันนี้ ผมกับพี่จุ๊บแจงคิดว่าเราจะให้จานนำกับทุกเมนูเลยครับของบ้านแสงจันทร์
ค่ะ อืม
รีสอร์ทนะครับที่อัมพวาครับผมื
ค่ะ อ ม
พี่จุ๊บแจงครับ
ว่าไงครับ
ถึงเวลาสำคัญแล้วครับ
โอ้โห ต้องบอกเลยนะคะเด็ด
สุดยอด
อร่อยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนี่เลย
คือ
อะไรนะคะ แกงส้มปูไข่ใบชะคราม
ยำหัวปลีกุ้งสด
กุ้งสด
นะครับ
นะคะ แล้วก็มีนี่ค่ะปลาทูแดดเดียวนะคะ
ปลาทูแดดเดียว แล้วก็ของหวานเป็นกล้วย
ลอยแก้ว
กล้วยลอยตาล
ลอยตาลนะครับแล้ว
น้ำตาลกล้วยลอยตาล
ข้าวก็หอมครับข้าวให้
ค่ะ เรียกได้ว่านะคะ
อร่อยทุกเมนู
ทุกอย่างอร่อย
เพราะฉะนั้นรายการ Blind Taste นะครับอร่อยกว่าที่ตาเห็นเรามีสัญลักษณ์ความอร่อยประจำรายการก็คือจานดำใบนี้
ค่ะ
ผมกับพี่จุ๊บแจงขอมอบให้กับทุกเมนูเลยครับที่เอ่ย้ชื่อมาครับคุณลุงครับ
โอ ค่ะ
ขอให้กับคุณลุงปรีชานะครับเจ้าของ บ้านแสงจันทร์ที่อัมพวานี่ครับผม
ค่
โอเค
ขอบ
ะ
ครับขอบคุณครัับ
คุณคร บ
ค่ะ อร่อยมากค่ะคุณลุงขา
อร่อยมากครับ
บ้านแสงจันทร์รีสอร์ท บริการอาหารสำหรับผู้เข้าพักเท่านั้นค่ะ
ผมเพิ่งรู้นะครับว่าพี่จุ๊บแจงเนี่ยเป็นแฟนรายการของ
ค่ะ
Blind Taste เราด้วย
ใช่ ดูตั้งแต่เทปแรกเทปแรกเลย
เทปแรกเลยนะ แล้วก็เว้นไปเลยใช่ไหม
ไม่ดูตลอดค่ะดูตลอด
<laughs> ถอดดูตลอด
แล้วก็ดีใจมากเลยนะที่ทางรายการติดต่อมา
โอ้ก็
แบบว่าตื่นเต้นและยิ่งได้มาเจอพี่เติร์กนะ
ครับ
บอกเลยวันนี้ happy มีความสุขมาก
สาธุขอบคุณมากครับ
สาธุ จริงๆจริงๆค่ะ
ผมก็ happy ได้เจอพี่จุ๊บแจงนะครับถ้าถามพี่จุ๊บแจงว่าประสบการณ์ที่ได้มาปิดตาชิมอาหาร
ค่ะ อืม
ปิดตาเดินด้วยเป็นไงบ้างครับรู้สึกยังไง
โอ้โห สิ่งแรกเลยก็คือว่าเวลาเราเจอที่มืดเราก็รู้สึกกลัว
อืม ครับผม
กลัวอยู่แล้ว กลัวแล้วก็ต้องระมัดระวังเยอะขึ้นกว่าเดิม
ฮะ
แต่พอแบบว่าเหมือนแบบเราก็ตั้งสตินิดนึงนะคะ
โอเค
เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างอะถ้าเกิดเรามีสติมันก็จะผ่านไปได้ด้วยดี
ครับ อืม
พอมีสติปุ๊บเราก็มีความรู้สึกว่าหูเราต้องคอยฟังว่าใครพูดอะไร แล้วเขาพูดอยู่ตรงไหนเราก็ต้องหันไปตามที่เขาพูด
โอเค
แล้วก็กลิ่นก็คือว่าสัมผัสจากจมูกของเรา
คือ
กลิ่นอาหารที่เราตำพริกอย่างเงี้ยหรือว่ากลิ่นอาหารที่เราปรุง
อืม อืม
หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะแล้วก็ใช้มือในการสัมผัสคลำไปทุกอย่าง
อืมคือพี่จุ๊บแจงกำลังจะบอกท่านผู้ชมอย่างนี้เปล่าว่า ถ้ามีเวลาว่างลองหลับตา
ค่ะ
กินอาหารดูเพื่อฝึกสติวันนี้รายการ
อืม
Blind Taste อร่อยกว่าที่ตาเห็นต้องขอบคุณพี่จุ๊บแจงมากนะครับ
ค่ะยินดีมากเลยค่ะ
ที่ให้โอกาสมาเป็นแขกรับเชิญของรายการเราต้องขอบคุณบ้านแสงจันทร์แห่งนี้นะครับที่
แสงจันทร์นะคะ ค่ะ
มีทั้งแบบพาไปดูโรงงานนะแล้วก็โรงงานทำน้ำตาลนะฮะแล้วก็มา
อืม ค่ะแล้วก็ ทำอาหารนะคะรวมถึงนะคะคุณลุงปรีชาคุณแม่หมวยแล้วก็คุณย่าหรือคุณยายคุณย่านะคะ
ทานอาหารครับ คุณย่า ครับผม
ที่มาสอนแบบว่าพี่เติร์กแบบว่าแล่ปลาทูแดดเดียว
โอเคและที่สำคัญพี่แจงต้องขอบคุณครับ
ค่ะ
ต้องขอบคุณคนอัมพวา
ใช่ น่ารักทุกคน
ที่ช่วยรักษาเมืองมีความเป็นธรรมชาติให้กับคนไทยของเรา
ใช่ค่ะ
นะครับผม รายการ Blind Taste อร่อยกว่าที่ตาเห็นนะครับ ต้องลาท่านผู้ชมไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในวันเสาร์หน้าเวลาเดียวกันนี้ ผมกับพี่จุ๊บแจงลาแล้วครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ถ้าใครมีเมนูเด็ด รสชาติโดนใจ สามารถมาแชร์เรื่องราวที่เกี่ยวกับอาหารได้ใน Facebook Blind Taste TV ค่ะ และมาสร้างวัฒนธรรมการถ่ายภาพอาหารแบบ Blind Taste ด้วยกัน เพียงคุณถ่ายรูปอาหารด้วยการปิดหน้าจอให้ภาพดำสนิท และโพสต์ลง Instagram ของคุณ พร้อมบรรยายรสชาติของอาหาร #BlindTasteTV ค่ะ เพียงเท่านี้คุณก็สามารถแชร์ประสบการณ์ที่อร่อยกว่าที่ตาเห็นได้แล้วค่ะ
แล้วมีลิงไหมครับ
ไม่มี
โอ้
เดี๋ยวผมอาสา
ถ้าขนาดนี้นะมาอยู่อัมพวาเนี่ยคนอัมพวาไม่เลี้ยงลิงขนาดนี้ละ
ฮะ เอาเหรอ
พี่เติร์ดทานน่าอร่อยเนาะ
อืม
คนที่ทานด้วยแล้วรู้สึกว่าเจริญอาหารนะคะ
เคยเป็นคนพาผมไปเลี้ยงบ่อยครับ
อ๋อ เห็นแบบว่าพี่เติร์ดทานได้อย่างอร่อยอร่อยคนข้างๆก็จะแบบอุ้ยกินใหญ่เลยใช่ไหมคะ
อืม ถูกต้องครับ
อืม